งู
งูในท่อ
งูในท่อปะ
เอาไปเต้าใส่
พี่เต้าใส่รองเท้า
กินข้าว
เต้าใส่รองเท้า ถ้าไข่มุกอยากเบิ่งงู ไข่มุกก็ไปเบิ่ง อยากได้ดูงู
ตาจับงูได้เห็นไหม ตาจับงู
เราอยากได้ดูงู ไป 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 ไป
ถ่ายทอดสดบนนี้เนี่ย
วิดีโอ
วิดีโอ อัดวิดีโอบ่
อาจารย์ อาจารย์
กะสิไปปล่อยใส่มันสิลบมาทางเก่า
โอ้ ริมโขงหมดแหละ
เฮือนไผละน้อยริมโขง เฮือนไผละอยู่ริมโขง ขนาดแมวบักหลายหนึ่ง ซุ่มนี่ ซุ่มแมว ซุ่มนี่ นี่บ่ซอยหยังเลย บ่ซอย เออ มีแต่สิกัดกัน บ่ซอยไล่งู ปีเตอร์น่ะเห็นงูน่ะก่อนเพื่อนเลย เออ งูน่ะ ข้อยก็เลยหันมาเบิ่งเพิ่น มันก็ซี้ ข้อยก็
ระวังงู ระวังรถ ระวัง
รถจะชน รถ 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 รถมา มันอยู่หัวทางใดล่ะ มันอยู่หัวทางใดล่ะ มันกลับตัวใดบ่ จะมาดูหมา หมาก็กำลังเห่า เห่างูแล้ว มันรู้ว่างูอยู่ในท่อ อันนี้ ว่าสิบ่ด่า เขาบอกมาปล่อยงูไก่งานข่อยแทนแล้วสิ หมาน้อย หมาเห่า
กำลังไปไหว้หมด ไปหมด ไปเรื่อยๆ ไปก็เห็น
ไปหม่องเก่ากับเพื่อน โศก โศกถืกหวยบ่ รางวัลที่ 1 บ่มื้อนี้ ตายละ ว่าแล้วนะ เจ้าใส่รองเท้ามานะ ห้ามถอด
มา มา เดี๋ยวเรา เออ ระวัง
มาดูอาบังปล่อยงูครับ
อาบังปล่อย นั่นหัวมันจออยู่ทางออกแล้วค่ะ หัวมันจออยู่ทางออกแล้ว
โอเค ไป ไปนะ
โอ้ย ก็ลงไปป่าแหน่
ไปเองเลยนะ
โอ้ย เอาลงไปพูน
เอามันคือบ่ออก
เอาลงไปพูน ลงป่าพูน
เอาไปถ่ายรูป
พุ่งออกมาซะละ ถุงออกแล้วพ่อ คัดอยู่ปลายนี่บ่
นี่ยังมีตกจริตไหนทุกผู้เจ้า
มันโตมันหักแล้วบ่ บ่แม่นโตมันหักแล้วบ่ มันคดแล้วนะ
มันคดเอง
บ่ จักแล้ว เมื่อกี้มันก็ยังขาเองเนาะ หักแล้วพ่อ
ออกมาทางเจ้าว่าจัก
มันออกบ่ได้แล้ว เพราะมันคด
หัวมันอยู่ทางนี้
มันคดเอง
เขามีแผลนิดนึง
มีแผล มีแผลจากก้านมะพร้าวเรานั่นแหละ อ่ะ ไป
ไป ไป
บายบาย
ธรรมชาติ
บายบายงู บายบาย บายบายงู
เอาทำไมหายไปเลย
ไปแล้ว สีมันเข้ากับ เข้าไปที่พงแล้ว เรียบร้อยแล้ว
ย้อนกลับมาหาตีนเฮาซะ โอ้ย ปะ ปะ กลับบ้าน กลับบ้าน กลับบ้านกัน เออ บายบายงู บายบาย ปีเตอร์น่ะเห็นก่อนคนแรกเลย จุ๊บด้วยเหรอ
โอ้ ปล่อยบ่ขามัน
ค่ะ